พุทธชาติอยู่นี่เองอ่ะ
ค่ะ
นึกว่าไม่อยู่ซะอีก เห็นว่าจะไปทำธุระน่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ
แหมดอกไม้นี่สวยจังเลยนะ ไปซื้อมาหรือว่าของที่หวังนี่
ของที่วางนี้ค่ะ
ทำไมมองฉันอย่างนั้นล่ะ มีอะไรเหรอ
ค่ะ มี มีมากทีเดียวค่ะแต่ว่า
ทำไมต้องมีด้วยล่ะ ก็เราเป็นเพื่อนกันน่ะมีอะไรก็พูดจากันได้อ่ะ หรือว่าเป็นความลับบอกไม่ได้
ค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มีความลับอีกต่อไปแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ฉันเข้าไปที่บ้านธรรมสถิต ฉันได้พบกับคุณพี่ฤทธิ์เธอแล้วค่ะ
แล้ว งั้นก็ดีสิอ๋อหลานชายเราจะได้มีความสุขสบายกันสักทีนะ
ทำไมเหรอคะหม่อม
ก็หนูดุลดีลูกสาวของเธอน่ะเขาขอผัดแต่งงานไว้ก่อนจ้ะเขาบอกว่าให้เจอแม่เขาซะก่อนเขาถึงจะแต่งงานก็เรื่องนี้ฉันบอกเธอแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม นะคะ
จ้ะ เมื่อเธอแสดงตัวว่าเป็นใคร ลูกของเราจะได้แต่งงานมีความสุขสักทียังไงล่ะ พุทธชาติ
ค่ะ
ทำไมเหรอ
ไม่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยค่ะ
คุณพ่อคะ โปรดช่วยให้จอมที่คุณพ่อเมตตาเอ็นดูเธอนั้น พบกับความสุขที่แท้จริงด้วยเถอะค่ะ ลูกรองของแม่ ถ้าวิญญาณของลูกยังล่องลอยอยู่ณที่นี้ โปรดอโหสิให้แม่ด้วย ที่แม่ไม่ได้อยู่ดูแลลูกเลย และขอให้ช่วยให้แม่ ได้ตัดสินใจที่ถูกต้องในเรื่องของน้องด้วย ช่วยน้องด้วยเถอะนะลูกนะ เมื่อแม่แน่ใจแล้วว่า น้องมีความสุขอย่างแท้จริง แม่จะอุทิศช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ของแม่ บำเพ็ญศีลภาวนา แผ่ส่วนกุศลให้คุณปู่ พ่อแล ลูก และสัตว์โลกทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว สู่สุคติ
พุทธชาติ มาทำอะไรอยู่ที่นี่อ่ะ วันนี้สิจ๊ะมีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อยนึง นั่งข้างบนสิ ไม่เอานะเธอนี่อีกละ
ค่ะ
เธอน่ะเป็นเพื่อนสนิทของฉันนะและจะเป็นแม่ยายของลูกชายฉันด้วย ไม่ใช่พุทธบุญลอยอีกต่อไปละ เธอจะต้องอยู่อย่างสมเกียรติฉันกำลังให้พี่นวลน่ะจัดห้องให้เธอแล้วล่ะ ห้องนั้นน่ะมีไว้สำหรับในวังมีงานนะจ๊ะ พระญาติของพระองค์ชายของฉันน่ะมักจะให้คนมาพักอยู่ที่ห้องนั้นแต่ต้องเผื่อห้องนอนไว้หลายๆห้อง ห้องนั้นเป็นห้องที่สวยมากจ้ะ และต่อไปนี้จะเป็นห้องของเธอนะ
ไม่ต้องหรอกค่ะหม่อมไม่ต้องหรอก
อ้าวทำไมล่ะ เธอจะกลับไปอยู่บ้านธรรมสถิตเหรอ
ไม่หรอกค่ะ ฉันยังนึกอะไรไม่ออกแต่ตอนเนี้ยฉันมีเรื่องอยากจะเรียนให้หม่อมทราบ
ฉันก็คิดอยู่เหมือนกันนะเรื่องอะไรเหรอพุทธชาติ
เรื่องนี้ ถึงแม้ที่ฉันพูดไปแล้วหม่อมจะไม่สบายใจ แต่ดิฉันก็ต้องพูดเพื่อความถูกต้อง ดุจฤดีลูกสาวฉันน่ะ เป็นคนคนเดียวกับจอมที่คุณแรกพามาอยู่ที่บ้านคุณเทพ
ฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกัน
หม่อมคะ หม่อมคงทราบแล้วนะคะว่าตามพินัยกรรมเนี่ย คุณเทพระบุให้จอมแต่งงานกับคุณแรก
แล้วท่านชายของฉันล่ะ ท่านน่ารักหนูดุลดีมากนะพุทธชาติ คุณเทพทำพินัยกรรมให้คุณแรกแต่งงานกับจอม แต่ดุลดีไม่ใช่จอม ตามความเข้าใจของใครๆและตามกฎหมายด้วย ที่ฉันพูดเนี่ยฉันเห็นแก่ตัวไปหรือเปล่า
ไม่หรอกค่ะ ไม่ว่าแม่คนไหนก็อยากจะเห็นลูกตัวเองมีความสุขทั้งนั้นน่ะ ฉันเองก็เหมือนกัน แต่ทุกคนในบ้านธรรมสถิตยืนยันว่า คุณแรกรักจอม และจอมก็รักคุณแรก
คนอย่างนายดำรงนี่ มีลูกเขยเป็นถึงหม่อมเจ้า ถ้าไม่เรียกว่าโชคดี ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรอีกแล้ว <laughs>
คุณหนูโทรศัพท์ครับ
ของฉันเหรอ
อ้าวแล้วกัน ก็ของคุณหนูสิ คู่มั่นโทรมา
ที่มา อ๋อ อืม สวัสดีเพคะท่านชาย อ่าเพคะ ก็ ก็ดีเพคะ
คิดถึงเธอ พอกลับจากที่ทำงานก็รีบโทรหาเธอเลยรู้เปล่าจ๊ะ แล้วเธอล่ะ คิดถึงผมบ้างหรือเปล่า การประชุมของผมนั่นเหรอ ก็ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่หรอกครับ แต่มันจะแย่ตรงที่ผมต้องอยู่ประชุมจนเสร็จ จะหลบมาหาเธอก็ไม่ได้ แต่ประชุมเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยผมจะรีบมาหาเธอทันทีเลย แล้วพบกันนะครับ คิดถึงผมมากๆนะครับ สวัสดีครับ กำลังหิวพอดีเลย <laughs> ใจจ้ะ เฮ้ วันนี้แม่นวลยกมาเองเลยเหรอ ก็มีผู้ช่วยแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ ชื่อชื่อแม่อะไรนะ
อ๋อแม่พุทธได้เหรอคะ
อ๋อชื่อแม่พุทธเหรอ หน้าตาท่าทางเรียบร้อยดีนะ
คะกระเป๋านี่นวลเอาไปเก็บให้นะคะ
ขอบใจจ้ะกลับมาก็โทรหาดุลฤดีเลยยังไม่ได้เข้าห้องเลยเนี่ย
นี่แหละนะเขาถึงว่าคนมีความรักอ่ะหายใจเป็นคนรักอยู่ตลอดเวลาเลยเพคะ
ชาย
ครับ
ชายรักคู่มั่นมากนะเหรอลูก
แม่นึกอะไรกันถึงได้ถามอย่างเงี้ย
ชายแน่ใจนะ ว่าหนูดุลดีก็รักชายเหมือนกัน
แม่ แม่มีอะไรครับ วันนี้ถึงได้ตั้งคำถามแปลกๆอ่ะ
มีตั้งหลายเรื่องนะลูกที่ชายไม่รู้อ่ะ